บุหรี่คือยาสูบที่นำมาบริโภคกันทั้งในรูปแบบการสูด การดม การอม และการเคี้ยว บุหรี่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกม้วน ห่อด้วยกระดาษ มีใบยาสูบบดหรือซอย บรรจุภายในห่อกระดาษปลายด้านหนึ่งเป็นปลายเปิดสำหรับจุดไฟ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นปลายกรองมีไว้สำหรับใช้ปากสูดดมควัน ส่วนประกอบของบุหรี่ กระดาษที่ใช้มวนบุหรี่ส่วนใหญ่เป็นพวกเซลลูโลส ใบยาสูบที่ใช้ทำบุหรี่มีนิโคตินประมาณ ยี่สิบ มิลลิกรัม ส่วนใบยาสูบที่ใช้ทำยาสูบบ้องมีนิโคตินประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม และในซิการ์มีสูงถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัม สารประกอบอื่นๆ เช่น น้ำตาล แป้ง และแร่ธาตุต่างๆ ที่มีอยู่ในดินที่ใช้เพาะปลูกต้นยา นิโคตินเป็นสารที่มีลักษณะคล้ายน้ำมันไม่มีสี และเป็นสารเสพติดที่มีผลร้ายแรง ทาร์ประกอบด้วยสารหลายชนิด มีลักษณะเป็นละอองของเหลว เป็นยางสีน้ำตาลเข้ม คาร์บอนมอนอกไซด์ เป็นก๊าซที่เข้มข้นมีส่วนประกอบร้อยละ หนึ่งถึงห้า ในควันบุหรี่ ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ของใบยา ได้ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรเจนไซยาไนด์ เป็นก๊าซระเหย พิษของก๊าซนี้จะทำลายเยื่อบุผิวหลอดลมส่วนต้น ซึ่งมีหน้าที่ป้องกันสิ่งแปลกปลอม เช่น ฝุ่นละออง แอมโมเนียมีฤทธิ์ระคายเคืองเนื้อเยื่อ ทำให้แสบตา แสบจมูก หากได้รับบ่อยจะทำให้หลอดลมอักเสบ มีอาการไอและเสมหะมาก ไนโตรเจนไดออกไซด์ เป็นสารพิษที่ทำลายเยื่อบุหลอดลมส่วนปลายและถุงลม สารกัมมันตภาพรังสีในควันบุหรี่ เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็ง โดยร้อยละ ห้าสิบ ของการเกิดโรคมะเร็งปอดในผู้สูบบุหรี่ แร่ธาตุต่างๆ เช่น โพแทสเซียม โซเดียม อันเป็นสารตกค้างในใบยาสูบหลังจากการพ่นยาฆ่าแมลง การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคที่ทำให้สมรรถภาพการทำงานของร่างกายเสื่อมลง และเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควร บุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองตีบ และโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลาย การสูบบุหรี่ยังเป็นสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งปอด พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคมะเร็งปอดในผู้ชาย และ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคมะเร็งปอดในผู้หญิง เป็นผลมาจากการสูบบุหรี่ โทษของควันบุหรี่ ควันบุหรี่มือหนึ่ง ควันบุหรี่มือสอง และควันบุหรี่มือสาม ควันบุหรี่มือหนึ่ง คือควันบุหรี่ที่ผู้สูบดูดเข้าสู่ร่างกายด้วยตนเอง ควันบุหรี่มือสอง คือควันบุหรี่ที่ผู้สูบพ่นออกมา และฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศ ทำให้ผู้ที่อยู่โดยรอบที่สูดดมเข้าไปและได้รับสารพิษ ส่วนควันบุหรี่มือสาม เป็นควันที่ตกค้างอยู่ตามสถานที่ต่างๆ เช่น เฟอร์นิเจอร์ สิ่งของ เสื้อผ้า และวัตถุอื่นๆ ทำให้สารพิษเกาะติดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการสูบบุหรี่ ส่งผลเสียต่อผู้อาศัยในสภาพแวดล้อมนั้นๆ ความแตกต่างระหว่างบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่มวน บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดภัยกว่าบุหรี่มวน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีประสิทธิผลดีกว่านิโคตินทดแทน ไม่มีสารทาร์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง ไอจากบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ควัน บุหรี่มวน มีกลิ่นเหม็น มีกลิ่นติดตัว ติดรถ ทำให้ฟันเหลือง ไม่มีดีไซน์ให้เลือกสรร ต้องใช้ไฟแช็กในการจุด มีสารพิษจากการเผาไหม้ ราคาแพงและมีโอกาสแพงขึ้น กฎหมายบุหรี่ในไทย ห้ามโฆษณา ส่งเสริมการขายทั้งทางตรงและทางอ้อม ห้ามผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ซื้อบุหรี่ ห้ามแบ่งบุหรี่ขาย ห้ามผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ขายบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่ในวัด สถานบริการสาธารณสุข สถานศึกษา สวนสาธารณะ สวนสัตว์ สวนสนุก ห้ามทำ ซี เอส อาร์ ห้ามขายบุหรี่นอกสถานที่ที่มีใบอนุญาต ห้ามแสดงราคาบุหรี่
The other day, saw you looking my way. I start to contemplate moments that went to waste. I, why you do that? You drop me like who that? And put me through that. But baby, it's useless. I'm living my life. Don't need you in mine. Me feeling just fine. One of a kind. Who better than I? I, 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 oh. Shawty don't play that game. Shawty don't play that game. I won't keep you safe. Time that I relocate. I